มาทำนึ่งไก่บ้านทานกันค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะที่ทำง่าย มีใครชอบทานไก่บ้านเหมือนกันไหมคะ ไก่บ้านก็จะมีหนังที่กรุบๆหน่อยนะคะ แล้วก็เนื้อจะแน่น ว่าแล้วก็ไปเริ่มทำกันได้เลยค่ะ วัตถุดิบและเครื่องปรุงนะคะ อิงก็จะใช้ไก่บ้าน1ตัว แล้วก็ใช้เครื่องในไก่เพิ่มด้วยนะคะ อิงก็จะซื้อเครื่องในมาเพิ่ม อิงก็จะทำเป็นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ อิงรู้สึกว่าทำเป็นชิ้นใหญ่แบบนี้แล้วทานง่าย เครื่องปรุงที่ใช้ก็จะมีเกลือ แล้วอิงก็จะใส่น้ำตาลลงไปนิดหน่อยนะคะ ให้กลมกล่อมแต่ไม่ให้ออกหวานนะ แล้วก็ผงชูรสใครไม่ชอบไม่ต้องใส่นะคะ ซอสน้ำมันหอย ผงปรุงรส น้ำปลา แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ ผักต่างๆที่ใช้ก็จะมีพริก กระเทียม หอมแดง ตะไคร้ ใบมะกรูด ใบกะเพรา ต้นหอม แล้วก็ผักชีค่ะ อิงก็จะนำตะไคร้ไปซอยเป็นแว่นๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาไปปั่น เวลาปั่นจะได้ปั่นง่ายๆ แล้วก็ใส่หอมแดง ใส่กระเทียม แล้วก็พริกลงไปค่ะ แล้วก็ปั่น หรือว่าใครจะตำจะโขลกก็ได้นะคะ ความละเอียดก็ตามชอบเลยค่ะ อิงก็จะเอาละเอียดประมาณนี้เลย พอปั่นเสร็จก็เอามาใส่ลงไปในกะละมังได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็จะปรุงในส่วนของน้ำนึ่งไก่ก่อนนะคะ เพื่อเราจะได้สามารถชิมได้ ก็ใส่เครื่องปรุงที่เตรียมไว้ลงไปค่ะ ก็จะมีเกลือ มีน้ำตาลนิดหน่อย แล้วก็ผงชูรส ในส่วนของเครื่องปรุง อิงก็ไม่ได้บอกอัตราส่วนนะคะ ก็ค่อยๆปรุงลงไปก็ได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวก็จะชิมอีกทีนึง แล้วก็ตามด้วยซอสน้ำมันหอยใส่ลงไปได้เลย ต่อด้วยผงปรุงรส น้ำปลา ซีอิ๊วขาวใส่ลงไปได้เลยค่ะ แล้วอิงก็จะใส่น้ำลงไปนิดหน่อย อิงก็จะเอาน้ำไปล้างโถที่เราปั่นนะ ก็เสียดายค่ะ ใส่น้ำลงไปพอแต่ให้มีน้ำเวลาที่เราคนส่วนผสมให้เข้ากัน หลังจากนั้นก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันได้เลยค่ะ แล้วก็ชิมรสชาติก่อนที่เราจะเอาไก่ใส่ลงไป ก็จะออกเค็มนิดนึงนะคะทุกคน สาเหตุที่ปรุงรสชาติให้ออกเค็มไว้นิดนึง เพราะเดี๋ยวเราเอาไก่ใส่ลงไป แล้วก็เวลาเราไปนึ่งน้ำก็ออกก็จะได้พอดีเลยค่ะ หรือว่าใครที่ไม่ชอบเค็มก็ปรุงรสชาติปกติก็ได้เลยนะคะ พอรสชาติได้แล้วก็เอาไก่ลงไปคลุกเคล้าได้เลย ถ้าใครที่ไม่ชอบไก่ชิ้นใหญ่แบบนี้ก็สามารถสับเป็นชิ้นเล็กๆกว่านี้ก็ได้นะคะ ส่วนตัวอิงอิงจะทำเป็นชิ้นใหญ่แบบนี้ เพราะว่าที่ตอนที่เรานึ่งเสร็จอะค่ะ เวลากินแล้วเราได้ฉีกเนื้อไก่หรือว่าได้กินหนังไก่แบบเต็มๆอะค่ะทุกคนมันฟินมากเลย พอคลุกเคล้าให้เข้ากันเสร็จแล้วก็ใส่ใบมะกรูด ใบกะเพรา ต้นหอมแล้วก็ผักชีซอยลงไปได้เลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็เอาไปนึ่งสักประมาณ 40 นาที หรือว่าจนกว่าไก่จะสุก หรือว่าจนกว่าไก่จะเปื่อยตามที่เราชอบได้เลยนะคะ แล้วอีกอย่างถ้าหาไก่บ้านไม่ได้ เราก็สามารถเปลี่ยนจากไก่บ้านเป็นไก่พันธุ์ปกติก็ได้เลยนะคะ ใส่ผักเสร็จแล้วเราก็เอาไปนึ่งกันเลยค่ะ เมนูนี้ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะ ที่ทำง่ายแล้วก็เอาไว้ทำตอนเย็นไว้กินกับครอบครัวค่ะ พอดีเลยอากาศหนาวๆ กินนึ่งไก่อุ่นๆร้อนๆ ก็เข้ากันดีมากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะทานกับข้าวเหนียวที่นึ่งเสร็จใหม่ๆนะคะ เอาข้าวเหนียวจิ้มลงไปคืออร่อยมากเลยค่ะทุกคนมากินนึ่งไก่กับอิงนะคะ อิงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ขอบคุณมากๆเลย
แล้วพบกันคลิปหน้าจะเอาเมนูใหม่ๆมาฝากนะคะ